การที่จะดำรงอยู่ได้ของรัฐบาล
อืม
ของคุณแพทองธารเนี่ยอยู่ที่อนุรักษนิยม
ครับ
อืม
คราวนี้นโยบายต่างๆก็จะถูกเอื้อไปที่กลุ่มอนุรักษนิยมหรือกลุ่มนายทุน
อืม
อืม
โดยที่ประชาชนอาจจะต้องยอมรับว่าอาจจะได้ส่วนแบ่งหรืออาจจะได้แค่เศษเนื้อข้างเขียง
อืม
อืม
แต่คุณทักษิณก็อาจจะบอกว่าแต่ถ้าเศษเนื้อข้างเขียงมันใหญ่มากพอ
มันจะ
who care
อืม
อืม
มันอาจจะผมซึ่งตรงเนี้ยผมเลยบอกว่าเราจะต้องตามดูนโยบายและการขับเคลื่อนนโยบายของคุณทักษิณ
อืม
แบบยาวๆคือผมคิดว่าผมไม่เคยประเมินคุณทักษิณต่ำผมพูดกับทุกคนเสมอว่าคุณทักษิณเป็นหนึ่งในนายกที่เก่งที่สุดที่ประเทศไทยเคยมีมา
อืม อืม
และที่บอกว่าทำไมเขาถึงมีโอกาสทำได้จริงเพราะเขาเคยทำมาแล้ว
ใช่
ผมถึง
มันมีเครดิตเก่าอยู่
คือการให้เกียรติคุณทักษิณเนี่ยไม่ได้หมายความว่าผมสยบยอมคุณทักษิณนะ